สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เป็นกอบเป็นกำ ราศีธนู เปิดดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมค่ะ การงานดีและมั่นคงขึ้น มีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือ ต้องการอะไรให้ลองร้องขอในช่วงนี้นะคะ สภาพแวดล้อมการทำงานน่าพอใจ แต่ก็ให้ดูทิศดูทาง อารมณ์ที่อ่อนไหวอาจสร้างปัญหา สิ่งต่างๆมีการเปลี่ยนแปลง จินตนาการดีช่วยในการทำงานได้ มักมีคนมาขอคำปรึกษา บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำงานบริหารมากขึ้นค่ะ การเงินดีและคล่องตัวนะคะ ได้เงินจากงานจากทางไกล ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เงินเพิ่มพูน มีช่องทางทำเงินเพิ่มขึ้น สร้างทรัพย์สินได้มั่นคงมากขึ้น แนะนำให้ควบคุมขาจ่าย อย่าให้ขยายหลายทาง เวลาเงินออกเร็วพร้อมๆกันจะคุมยาก อย่าใจกว้างเกินไป บริหารดีๆเป็นจังหวะรวยขึ้นค่ะ ใครโสดอยู่ช่วงนี้ใจอ่อนไหวต่อความรักนะคะ รักมาง่ายไปง่าย รักใครให้ใจเต็มร้อยก่อน แต่ถ้าคบคุยแล้วไม่ใช่ก็ไปเร็ว บางคนยุ่งกับงานจนไม่มีเวลาจีบใคร แล้วก็พบรักกันในวงงานนั่นแหละค่ะ ใครมีคู่แล้วรักที่ดูแลดีและโรแมนติก ต้องการให้ดูแลกลับก็อย่าละเลยในเรื่องนี้นะคะ ชอบความเท่าเทียม บางสิ่งถ้าลดรายละเอียดลงความรักจะราบรื่นขึ้นค่ะ สุขภาพให้ถามตัวเองว่าทำงานหนักเกินไปไหม ให้พักผ่อนให้พอ ลดความเครียด ระวังผิดท่าทางทำให้กระดูกแตกหักได้นะคะ ขอแนะนำว่าการเก็บทุกเรื่องมาคิดอยู่ตลอดเวลา อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพและจิตใจเป็นอย่างมาก ให้ระวังอาการปวดศีรษะไมเกรนหรือว่าปวดตารุนแรงค่ะ ส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงนะคะ ให้การดำเนินชีวิตเป็นระเบียบเรียบร้อย แนะนำให้ไหว้สักการะขอพรจากท้าวมหาพรหม และจัดสิ่งของภายในบ้านให้เป็นที่เป็นทางค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงประจำเดือนกรกฎาคมสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ